สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนกันยายน 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตนะคะ สถานการณ์ก่อนอื่นเราไปดู Energy ตัวตนของชาวเมษกันก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้ชาวเมษเป็นอย่างไรบ้าง Six of Wands The Empress King of Pentacles Four of Pentacles และ The Lovers นะคะ มี ราศีที่โดดเด่นเกี่ยวข้องกับ ชาวเมษนะคะ ก็จะมีพฤษภนะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็มิถุน เป็นอะไรนะคะ ชาวเมษอาจจะต้องการอะไรที่นะคะ เราต้องการ ชัยชนะเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เราอยากที่จะแบบทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่สามารถดีขึ้นได้เนี่ยนะคะ เราขออยู่กับตัวเองและเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็เรา อาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดู อาจจะยังไม่ชัดเจนได้นะคะ สี่เหรียญหรือว่าแบบมีการมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ หรือว่าเราเห็นเขาเห็นเราเป็นตัวช้อยตัวเลือกอะไรแบบนั้นนะคะ The Lovers แต่ก็ทำยังไงได้ เราก็รักเขาเนาะรักเขา แล้วก็ มีความรู้สึกที่ดีๆมากๆนะคะ อย่างเหมือนกับแบบเป็นคู่ของเราเนื้อคู่ของเราอะไรแบบนั้นนะคะ ที่มันแบบมันก็ยากที่จะตัดขาดอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าแบบเหมือนชาวเมษก็พยายามที่จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากอะไรแบบนี้นะคะ ก็พยายาม move on หรือก้าวข้ามจากสิ่งที่มัน เจ็บปวดหรือว่าทุกข์เศร้าอะไรต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ก็ energy ของชาวเมษ ต่อไปนะคะ เราไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นยังไง เขาคนนั้นของชาวเมษเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ โอ้เขาสามถ้วย Four Pentacle เจ็ดดาบ Page of Swords นะคะแล้วก็ Six of Swords ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะในช่วงนี้นะคะ เอาละสำหรับเขาเองอาจจะดูห่างเหินห่างไกลออกไปได้นะคะ แล้วก็ ชาวเมษเองอาจจะมีความรู้สึกนะคะว่าโอเคเขาอาจจะมีอะไรแอบซ่อนหรือเปล่านะคะ มีอะไรที่ว่าปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าไม่ให้เรารู้หรือว่าพูดไม่จริงอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเขามีตัวช้อยตัวเลือกมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือปล่อยให้คนอื่นนะคะเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นะหรือว่าเข้ามามีอิทธิพลอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็ดูเขาก็ดูค่อนข้างที่จะ มีอะไรล่ะ มีกำแพงกับเรานะคะค่อนข้างที่จะดื้อหรือว่าต่อต้านกับเราด้วยอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ดูเขาค่อนข้างห่างเหินในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับ คนรักของชาวเมษเนาะต่อไปนะคะเราไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกันนะคะสถานการณ์หลักมาอยู่ที่4เหรียญนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ คนที่เราดีลอยู่ด้วยเนี่ย เขามีในเรื่องของตัวช้อยตัวเลือกนะคะในช่วงนี้ที่เข้ามาเนาะหรือว่าเขาแอบเก็บใครไว้หลายๆคนอะไรแบบนั้นนะคะมันมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาได้เนาะแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรแบบนี้หรือเราอยู่ในสถานการณ์ที่เอ๊ะไม่ได้ความชัดเจนอะไรสักทีนึงนะคะแล้วก็เราดีลอยู่กับเรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาทำไมไม่ค่อยแฟร์กับเราเท่าไหร่เนาะเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยที่จะทุ่มเทกับเรื่องราวของความรักกลายเป็นเราซะเองที่แบบต้องคอยทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์มากกว่าอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็มันก็ทำให้เกิดมีปัญหานะคะ เรื่องของความหวาดระแวงความหึงหวงอะไรช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องระวังเหมือนกันนะคะมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาเนาะแล้วก็แต่เขาก็มีท่าทีที่เหมือน ไม่ปล่อยเรานะคะไม่ปล่อยเราไปเนาะเหมือนกับแบบ <coughs> อาจจะปล่อยให้คนอื่นเข้ามามีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ปล่อยเราไปสักทีอะไรแบบนั้น นะคะคุณอาจจะดีลกับลักษณะของคนที่เขาช่วงนี้นะคะเขาอาจจะ มีโลกส่วนตัวของเขานะคะมีความสุขในชีวิตของเขาอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะมีหลายๆเรื่องราวนะคะที่เขามาทำให้เขามีความสุขโดยที่แบบไม่ได้มีเราอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าถามว่าปล่อยเราไปไหมก็ไม่ได้ปล่อยไปนะคะนี่อันนี้เป็นความรู้สึกของชาวเมษเนาะเขาอาจจะแบบเหมือนเป็นคนที่เจ้าชู้ลั่นลาอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วเราก็แบบเหมือนคอยที่จะดูแลเอาใจใส่เกี่ยวกับความรักนี้มากๆเลยอยู่คนเดียวคอยรอเขาคอยที่จะปฏิบัติพัดวีเอาใจใส่อะไรต่างๆนานานะคะในลักษณะของ Queen of Cups นั่นเองนะคะ แต่แล้วเนี่ยมันก็มี เหตุการณ์ที่ผ่านมาว่ามันถึงเวลาที่เราเนี่ยอยากจะหยุดพักนิ่งพักเบรกหรือว่ามันมีการเงียบเฉยใส่กันได้นะคะมีการแบบ ต่างคนต่างอยู่หรือว่าอยู่กันแบบเงียบๆไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรแบบนั้นทำได้ก็แบบโอเคคอยสังเกตการส่องดูนะคะมันก็มีความรู้สึกเศร้าลึกๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ความนิ่งเงียบตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็ มันก็คงนิ่งสักระยะหนึ่งนะคะ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยมันก็มีอะไรที่กลับมานะคะ ก็คือกลับมาพูดคุยกลับมาคืนดี เพราะอาจจะด้วยของเรื่องของความคิดถึงนั่นแหละนะคะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็แบบมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้กันไปทั้งคู่เนาะ ก็เลยแบบว่าโอเค กลับมาที่จะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะ เรื่องราวของ คนเก่าคนที่แบบ มีปัญหากันเงียบกันอะไรเงี้ยที่จะกลับมา ใช้เวลาร่วมกันอยู่ด้วยกันคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีก็ปล่อยให้คนอื่นเข้ามานะคะมีอิทธิพลเกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะหรือว่าคนเก่าๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เข้ามานะมีอิทธิพลได้เหมือนกันนั่นเองนะก็เลยเป็นลักษณะของบางทีเราไปเกี่ยวข้องกับความ มีโลก2ใบ3ใบอะไรแบบนั้นได้นะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของระยะทาง เข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะอาจจะดีลกับคนไกลหรือว่ามีเรื่องของระยะทางความห่างเหินความห่างไกลเข้ามาอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ มีการสื่อสารที่บางทีก็ติดติดขัดขัดอะไรแบบนี้นะคะบางทีก็ใช้ในเรื่องของโลกโซเชียลในการสื่อสาร สืบดูส่องดูอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้ในการที่เรื่องของความหึงหวงอะไรต่างๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันมีใครคนอื่นเข้ามาอะไรตรงนั้นนะคะหรือว่า ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังเรานะคะทำให้เราเหมือนโดน ทิ่มแทงด้วย10ดาบประมาณว่าเรารู้สึกเสียใจนะคะเสียใจที่แบบ มันเจ็บปวดที่เราได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วเราก็รู้สึกเสียใจมันก็เลยทำให้แบบเราไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือว่าไปต่อแล้วมันลุกไม่ไหวอะไรแบบนั้นนะคะก็ค่อนข้างที่จะเสียใจเหมือนกันในขณะที่เขาเองก็คงจะเหนื่อยกับเรื่องของความหึงหวงต่างๆตรงนี้ด้วยนะคะความหวาดระแวงอะไรตรงนี้เนาะ มันก็ต่างคนต่างเจ็บกันไปนะคะแล้วเขาก็กำลังยืนมองดูอยู่ว่าโอเคมันควรจะไปต่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะใจคุณหวังว่า คุณอยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดลงไปนะคะคิดสระตะข้อดีข้อเสียว่า แล้วตกลงเนี่ยการไปต่อจะ ดีไหมนะคะไปต่อจะได้อะไรที่ดี ขึ้นมาบ้างนะคะหรือว่าจะพอแค่นี้หรือจะหยุดอยู่แค่นี้หรือว่าจะจบเรื่องราวตรงนี้ดีนะคะแต่มันก็เหมือนกับ มันจะจบมันก็จบไม่ลงนะคะเพราะว่า8ดาบมันก็ยังแบบเป็นอะไรที่ยังคาราคาซังหรือปัญหาเก่ามันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะหรือทำอะไรที่มัน เรารู้สึกอึดอัดมันยังไม่สามารถเลือกได้อย่างชัดเจนแน่นอนลงไปตัดสินลงไปทั้งที่เราอยากที่จะเลือกอยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดแต่ก็ยังโดน8ดาบนะคะติดอยู่ว่า ยังหาทางออกตรงนี้ยังไม่ได้นั่นเองนะคะในช่วงนั้นในช่วงนี้นั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือนะคะสถานการณ์ต่อไปเราจะไปดู ข้อความในใจของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอก กับ ชาวเมษนะคะ I still remember the good time we share เนี่ยเขายังจดจำภาพความทรงจำดีๆ เก่าๆ ที่เคยทำร่วมกันมาเนาะเหมือนเป็นไพ่แบบ หกถ้วยตรงนี้นะคะ บางทีในช่วงที่ห่างกันไปไม่ได้คุยกันอะภาพเก่าภาพจำที่ดีๆ มันก็ผุดขึ้นมาเนาะมันก็ทำให้ยังตัดขาดกันไม่ได้นั่นเอง แต่คนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้สูงนะคะ I keep feeding my ego despite knowing the outcome เขารู้ดีนะคะว่าถ้าเกิดเขาปล่อยวางอีโก้ลงได้นะ แล้วก็มาปฏิบัติกับคุณดีๆ หรือว่าติดต่อพูดคุยกันด้วยดีอะไรแบบเนี้ย ผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีนะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะแบบว่าถืออีโก้ไว้มากกว่า Don't waste your time on me แล้วเขาก็บอกว่าอย่ามาเสียเวลากับเขาเลย เขาอาจจะเคยพูดประโยคนี้ก็ได้นะว่า ถ้าหากว่าเขาไม่ดีพอก็อย่ามาเสียเวลากับเขาหรือในลักษณะที่ว่า คุณอาจจะได้ไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าเขาอะไรแบบนั้น It's not what it seems แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นทุกอย่างนะคะ เขาบอกว่ามันก็มีบางอย่างที่คุณอาจจะเข้าใจเขาผิดไปบางส่วน ด้วยเหมือนกันนั่นเอง Please forgive me for being immature แล้วเขาก็ อยากให้คุณเนี่ยให้อภัยเขานะ ในส่วนที่เขาอาจจะแสดงอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยมีวุฒิภาวะกับคุณนะคะ หรือว่าแสดงออกพูดจาลักษณะที่โพร่งหรือว่าไม่ให้เกียรติคุณอะไรแบบนั้นนะคะ เขาก็อยากจะขอโทษตรงนั้นเช่นกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าความลับ ที่ซ่อนอยู่ในใจเขามีหรือเปล่านะคะ Hidden truth สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเขาบอกว่า I feel you leaving me behind เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งคุณก็ปล่อยเขาทอดทิ้งเขาให้อยู่คนเดียวเนาะ มันทำให้เขาอ้างว้างนะคะ Sometimes I stay awake thinking about you เขารู้สึกถึงคิดถึงคุณมากนะ บางครั้งเขาก็นอนไม่หลับด้วยนะคะ เพราะว่ามัวคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ อะไรแบบนั้น I bury myself in work to forget you บางครั้งนะคะ เขาก็ไม่ติดต่อคุณ เพราะว่าเขาก็พยายามที่จะแบบเหมือน ไป ทำงานนะคะ หาเรื่องทำงานทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะให้ลืมคุณไป เพราะว่าคิดถึงมากนั่นเอง You speak to me through music คุณกับเขาอาจจะมีการเคยใช้บทเพลงนะคะ ในการที่จะสื่อสารกันนะ ตรงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของบทเพลงบทประพันธ์หรือว่าอะไรนะคะที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันนั่นเอง I hope that you can forgive me one day เรื่องราวต่างๆที่มันทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ ที่เขาทำให้คุณเสียใจเนี่ย เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในวันหนึ่งนะคะ เอาละนี่ก็คือความในใจที่เขาอยากบอกคุณ ต่อไปนะคะเราไปดู เส้นทางแห่งความรักของชาวเมษในช่วงนี้เป็นอย่างไร เส้นทางแห่งความรักชาวเมษต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Secretly admire Missing in silence Start to talk เอาละ คือมันมีเรื่องของ ความรักเนาะ ความรักคือที่ยังมีอยู่ในใจอะเนาะ อาจจะแบบไม่แสดงออกให้ รู้มากนัก แต่มันก็มีความรักความชื่นชมอยู่ พอห่างกันไปก็รู้สึกถึง ความคิดถึงนั่นเองนะคะ คิดถึง การที่เงียบไม่ได้คุยกันก็ยังคิดถึงอยู่ดีนะคะ เนี่ยตอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะ ก็ลืมตา คิดถึงคนรักนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะมีการเริ่มต้นที่จะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะผ่านในเรื่องของข้อความ message ส่งมานะคะ เริ่มต้นด้วยการพูดคุยเล็กๆน้อยๆก่อนอะไรแบบนี้นะ ส่งข้อความมาชิมลางอะไรแบบนั้นนะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นพูดคุยกันขึ้นมาเนาะสำหรับคนที่เงียบห่างหายไปนั่นเอง ต่อไปนะคะ เส้นทางแห่งความรักไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษเป็นอย่างไรนะคะ Confusing ความสับสน confusion broken inside soulmate เอาละ คือเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ ก็ค่อนข้างสับสนเนาะ เพราะว่าเหมือนกับแปดดาบที่หาทางออกไม่ได้ รู้สึกอึดอัดสับสนในใจ อยากจะพูดหรืออยากจะบอกแต่มันทำไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดสับสนมากมายอะไรเงี้ย แถมยังมีเรื่องของความเจ็บปวดนะคะ ที่มันฝังอยู่ในใจเนาะ ในเรื่องของ10ดาบและนี่ก็เป็น broken inside ด้วยนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้เราจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับความรักได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็มันเป็นไพ่ที่แบบก็มีความผูกพันกันอยู่นะคะ มีความเป็นโซเมท มีอะไรที่มัน เคยผูกพันกันมาก่อนนะคะสำหรับคู่นี้ก็เป็น energy ของ ความเป็นเนื้อคู่อะไรแบบนั้น มันก็เลยค่อนข้างยากที่จะตัดขาดจากกันไปเนาะ พอทำท่าจะตัดขาดก็เหมือนกับแบบมันต้องกลับมาวนกลับมาอะไรแบบนั้นอีกนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราลองไปดูว่า คำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับ เมษนะคะ คืออะไรเอ่ยคำแนะนำ Angel very soon เอาละเร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้น Worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย First คงจะแบบลักษณะที่ <coughs> ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงของการรอคอยนะคะ ที่จะได้กลับมานะคะ คืนดีหรือปรับความเข้าใจพูดคุยเนาะ ก็ในเร็วๆนี้นะคะ จะมีการกลับมาพูดคุยนะคะ กลับมา เคลียร์ตกลงความเข้าใจกันนะคะ เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ เพราะว่าเหมือนกับมี energy ที่เริ่มต้นพูดคุยกันใหม่มาจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนั้นเลยนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูว่า ข้อคิด ให้ชาวเมษคืออะไรนะคะ ข้อคิดสำหรับชาวเมษนะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะคะ ขอหนึ่งใบ ข้อคิดสำหรับชาวเมษ Don't compare your life to others นะคะ ก็เป็นข้อคิดว่าอย่าไปเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับคนอื่นนะคะ เอาละนี่ก็คือสำหรับชาวเมษนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel นะคะ แล้วก็คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวด้วยเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของคุณเองนะคะ ในลักษณะแบบนี้ได้นะ หรือว่าคุณจะสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้เนาะ ฝากช่องใหม่นะคะของนิลยานะคะ เรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ที่จะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ